สบายดีสบายดีมือทุกคน มื้อนี้พบกับช่องของดิมดาสาวในล้องชาน มื้อนี้น้องไดเอ้ยน้องดีมบ่อยู่มีแต่น้องดา น้องดากับสิพา เอฟ ซี ทุกคนมาดูทิวทัศน์ที่สวยงาม บรรยากาศบรรยากาศยามแลงนะทุกคนลิ้นพัน อืมก็สิมีทาง ป่าทุ่งนา ให้ เอ้ยข้างวัวข้างควายนะทุกคน มีข้าวก็เริ่มว่าใหญ่เขียวงามแล้วน้องดาเสียวขนาดทุกคน ลมพัดเย็นดีแต่น้องดา
ลูกก็บอกเพิ่นก็แม่นเดี๋ยวนี้อยู่ไสลองลูกอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
ลืมนะทุกคนตอนนี้น้องดาอยู่ที่หลังคาเฮือน น้องดากำลังจับไว้ โอ้เย็นเว้ย น้องดากำลังยืนหลังคาเฮือนน้องดาก็ต้องได้กำอันนี้แน่นทุกคน เสียวสันหลังนะทุกคนบ่ฮู้สิเงิบมือเดี๋ยวบ่ฮู้เลย ให้ซีผู้หรือยังมาปะทะกับน้องดามาเลยเลยเดี๋ยวน้องดาพาขึ้นมารับรองเสียวจัดเลย
ดาเว้าไปไหมพ่อเนื่องไปทางใดลูกก็เว้าไปทางนั้น
อันนั้นซีเมนภูผา เหลียวเบิ่งดีๆเข้ากันงามงามทุกคน
มันจะมีหยังแดอยู่เทิงภูมีหยังแด
มีเพื่อนปลูกยางแล้วก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้แล้วก็ปลูกปลูกสาลีปลูกกล้วยปลูก ถั่วอยู่เทิงภู ปลูกหลายๆแนวที่สามารถปลูกอยู่เทิงภูได้ ผักบางทีเพิ่นก็เอาไปปลูกอยู่เทิงภู
ทางนี้ได้ด้า ทางนี้ได้
ทางนั้นกสิแม่น อ่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังเนาะกสิแม่นป่าธรรมชาติเลย เพิ่นก็ปล่อยให้เป็นป่า เบื้องหนึ่งเบื้องหนึ่งเพิ่นก็สิเอาไว้ให้คน
ป่าป่าสงวนป่าสงวน
ป่าสงวน
ป่าสงวนแห่งชาติ
แม่ป่าสงวนแห่งชาติ
ใส่ใส่ผู้ยม
แม่ทุกคน ตอนน้องดินน้องดาไปเวียงก็ได้ขี่ทางนี้ว่ะพ่อ
นั่นแหละขึ้นไปตามภูนั่นแหละ
แม่ไปตามภูนี่เลยทุกคน แล้วเหลียวไปทางนั้นก็สิเห็นคังงัวน้องดินน้องด้า
ข้างงัวอยู่ลุ่มนี้ว่า
อ่า
อยู่ไก่ให้นานี้ไป
เนี่ยแล้วส่วนให้น้องดีน้องดาก็อยู่พูนทุกคน อยู่ฝาก พออันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผู้หยัง ผู้สงวนคือกันเหรอ
บ่อันนี้อันนั้นทางนี้เพิ่นให้คน
ให้คนเฮ็ดให้
เออเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนกินได้ทางนี้นะ
อ๋อ
เฮ็ดป่าส้มไส้เพิ่นเอิ้นเนาะ
ป่าสมไซล่ะนั่นป่าสงวน
นั่นแหละ
แบบสิบ่มีคนไปตัดไม้ทำลายป่า
บางคนก็หากมีอยู่
แม่น
<laughs>
อันนั้นคือซิมาสุ่มนอนลงดีลงด้าย่างหยาทุกคนแต่แซ่บขนาด
เบิ่งเถอะ
แต่ยังบุกล้าไปเอาพอนอนเยอะๆทุกคน
ไม้ไผ่นอกไผ่ ไม้ไผ่หนาม
ฮะ
นอกไผ่มันมีหนามอะนะเนาะ
น้องไผ่บานก็
น้ำไผ่บ้านมีหนาม
น้องไผ่บาน
เด้น้องดา <laughs> พอแล้วเป็นมือกล้องให้ผู้จักว่าสิถ่ายภาพดีอยู่บ่นี่
แม่ทุกคน
ระวังได้ดา
ขาสั่นตึกตึก
น้องดาขึ้นมาช่วย
ยี่เถิงนี่ก็ยังอารมณ์ดีเด้อทุกคน
<laughs> มาช่วยพ่อแปลงหลังคา
อู้พออันฝนตกแต่ละเทื่อสิท่วมขวดแล้วเนาะเบิ่งดีๆเนาะ
หลังคาอุ้งน้ำ เอออันนั้นมัน
สิท่วมขวดละ
นั่นแหละอันนั้นขวขวข้าม ขวข้ามลัดมาเฮือน เข้ามาในบ้านนั่นแหละ
แม่ทุกคนนี่ทางลัด
พอแล้วก็ไปใส่มองอยู่หั่นแหละพอได้กิน
ทางลัดอยู่ทางคอกไก่นี่เลยทุกคนย่างข้ามไปฝากคุณได้เลย
<laughs> นี่หลังคา <laughs> หลังคาเฮือนน้องดีน้องด้า
มันมาอย่างมาปิวตกอยู่พี่
อ่ะว่าแล้วไหมเราก็เกี่ยวกับหลังคาแล้วไหม
หลังคาน้ำดินลงดากาได้จักปีแล้วพ่อเขามาอยู่นี่สามเนาะ
โอ้เริ่มมุงตั้งแต่ปีสองพันสิบสองพุ่น
ฮะสองพันสิบสองลูกหาได้เกิดปีเดียวสองปีหนึ่งเอ้ย
เออ เออเริ่มมุงอันนี้เลยตั้งได้หลังคา กระเบื้องจะว่าอันบ่มีสีแล้ว
แม่
แต่กี้ก็อาจจะเป็นสีแดงแล้วนี่แหละ อันนี้คือคือตัวมุงใหม่นี่แหละ
ลูกบ้องสีสีออกกำกำก็
เออเออเออ
แดงกำกำ
เออแม่นแล้วเป็นสีเอิ้นสีตับหมู
กับหมู
อ่าสีตับหมูแล้วต่อมากับ เริ่มเป็นสีสีเป็นสีดำเลยเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
หลายปีแล้ว
งานนี้พ่อมุงเองหรือว่าจ้าง
อันพ่อตู้มาช่วยตู้ปู้มาช่วย
มุงเอง ลูกปูมาช่วย
อันนี่ทำอิฐทันมีอันพ่อตู้อันพ่อตู้ของพ่อนี่นะ
เพิ่นมาช่วย
เออพ่อตู้ของพ่อนี่แล้วก็พ่อของพ่อนี่เพิ่นมาช่วย แล้วก็มีลุงแอ
อ๋อ ผู้เดินไปหาเพิ่นหรือว่าเพิ่นจ้างรถมาเอง
มีลุงแอ อันลุงแออันอ้ายของอัน ของแม่ลูกนะ
แล้ว
เพิ่นมาช่วย
เพื่อนเพิ่นก็อยู่ห่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่เวียงแล้ว
อ่า ต่อมาก็มี
มีหลายคน
อันน่ะ อันมีน้าบ่าว
อ๋อ
มีน้าบ่าวของพ่อนี่
ที่บ้านน้องดีมน้องด้าเพิ่นก็มาช่วยบ้านบ้านเพิ่นพอแล้วก็ได้ไปช่วย
เพิ่นมาช่วย แม่นแหละ
ช่วยเหลือกัน ซึ่งกันและกันฮู้แต่ว่าถ้าน้องดาตกมี เอฟ ซี สมาช่วยน้องดาไปห้องหมอปะ
<laughs> แต่ว่าหลังคานี่บ่ได้จ้าง
อ๋อ
บ่ได้จ้างก็ให้เพิ่นนั่น ให้ซ้ำที่เฮามีหั่นแหละเนาะ
อ๋อ
ให้ให้แบบพี่ๆน้องๆอะนะบ่ได้บ่ได้จ้างคนทางนอก
แม่ทุกคน น้องดาว่าถ้าน้องดาสั้นหลายนี่พอแล้วก็อาจจะเสียตกได้
<laughs> อันนี้ถังน้ำ
แม่ทางน้ำหาแต่ขึ้นมาได้คือเมื่อยมาก
หลังคากับบอลในมุง
นักขนาด ธรรมศาสตร์บ้านน้องดีมังได้กะสิเป็นแบบนี้แล้วเนาะทุกคน
ซูมบ่ได้ว่าดะอยู่ใกล้ๆนะ
ขึ้นได้ พอเอาไปใส่หน้าจอแล้วพอให้เรื่องนี้แล้วพอ
หน้าจอมันได้อ่ะลุงลูกถ่ายเอาพ่อเอา
โอ้ยพ่อ นี่ทุกคนพูนป่า แล้วนั่นก็สิแม่นบอนเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน แล้วก็ปลูกเบี้ยยาง เนาะพ่อเนาะ
นี่
นั่นเพิ่นก็สิปลูกเบี้ยยางใส่ ปลูกก็สิอยู่ฝากพุ่นแน่อันนั้นเพิ่นก็สิปลูกผัก เนาะ เฮ็ดเป็นคันเป็นคันอยู่บางทีก็ปลูกเบี้ยยาง
มันขั้นเป็นขั้นกับเบี้ยยางนั่นแหละต้นยางเพิ่นเฮ็ดเป็นทางย่างนั่นเด้
อืม อ๋อเพราะ
ทางย่างเวลาเพิ่นจะอนามัยยางกรีดยางนั่นแหละ
อ๋อ
ก็จะเฮ็ดเป็นพักเป็นพักเฮ็ด
อู้นาเพิ่นเร็วเห็นสัตว์ขนาด
<laughs> สบายดีเด้
เต็มนาเลย
อสบายดี
นี่โหนั่นนะก็สิเป็นป่าสงวน ป่าสงวนสายผู้ยม
อันนี้ทุ่งนาเพิ่น
ทุ่งนาเพิ่นไม่ใช่ทุ่งนาน้องดีมังด้านะคะ
หม้อหม้อเฮือนนะอันน้องดีน้องด้าแต่บ่แม่นทุ่งนาน้องด้า
แม่น หม้อบ้านน้องดีมังด้าแต่ว่าไม่ใช่ของน้องดีมังด้า ให้เขาบ่เห็นบ่เนาะ <laughs>
<laughs> บ่เห็นปังบังสุมไผนี่เด้
สุมไผ่นี่บัง
เออ
เพราะบักสุมไผ่นี่ออกซะ
<laughs>
<laughs> เพราะอันนั้นมันไม้อย่างหันแปะสุมไผ่เขาหัน
ต้นกล้วย ต้นดู
อู้ไม่ดูได้ราคาดีนะ
<laughs> ต้นดูเขาบ่ใหญ่
เอาพอต้นดู
ประมาณสามเซน
สาวเซนนี่ทุกคนอันนี้คือมันต้นกล้วยที่พอแล้วปลูกนี่นี่ทุกคนเห็นมากอย่างบ่บางอย่าง
หม้อเฮือนแล้วก็
มากปลี สองหน่วยที่แบบสุดแล้วแต่ยังไม่ได้ไปตัดเอาทุกคน ยังเนี่ยยังเครือยังบ่ตึง <laughs> รอบๆบ้านน้องดีมงดากะถ้าอันปลูกหลายที่สุดก็คือซีเมนต์มะพร้าวทุกคน อยู่แถวบ้านน้องดีมงดา
มัก
เหือนเหือนสะพอนปลูกหลายกว่าหมู่
กินหมากนี่วะเพิ่นมากินหมากนี่วะ
แม่นมะพร้าวหั่นดิ
เออเพิ่นมากินหมากนี่ก็สิมีข้าวแล้วอาลา
แม่นมะพร้าวหลายกว่าหมู่ทุกคน อยู่บ้านน้องดีมงดา
มะพร้าวมะพุก มะพุกก็ต้นละเฮือนละสี่ห้าต้นบางคนนะ
นี่เหือนน้องดาพอแล้วตัดเครื่องหนึ่งออก
มี <laughs> มีต้นเดียวตัดครึ่งหนึ่งซะ
แม่นตอน
มันถึงหลังคาเนาะ
แม่ทุกคนตอนนั้นยังมีสองต้นอยู่หันเนาะน้องดีมองด้านะความเป็นดก แม่เวิร์นว่าสิเอาไปสู้หมู่อยู่ห้องการกินว่าซ่านน้องดากับไอ้ดีมพากันเด็ดจนมันจนว่าได้สองกระตากระตาเยอะเด้
กินเอาไปสู่อันเพื่อนเพื่อนร่วมงานกินอยู่ห้องอยู่ห้องการเพิ่นก็มักก็
การ แม่น
บ่ค่อยบ่ส้มปานใดเดะบ่ส้มปานใดแซ่บก็
เป็นกินแล้วได้หัน ทุกคนบุทาจำเจียวก็กินได้นะพอลูกว่าเป็นแล้วได้หัน
เออมักเหลืองๆ
แม่นเอาเลยบ่หัน
เป็น
ทุกคนน้องด้าปีนเอาเลยเอ่ยความแบบน้องด้าทุกปีน้องด้าต้องได้กินทุกคนเพราะซันบ่ยอม
อันนั้นเฮือนพ่อเฒ่าน้องด้า
นี่ทุกคนอันนั้นก็สิมันต่อออกอันนั้นเฮือนเก่าพอเท่าน้องด้าเพิ่นบ่เฮือมางทุกคน <laughs> แม่นเพิ่นอยู่เวียง
อยู่เวียง
แต่ก่อนน้องด้าอยู่ดมใสเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
แต่ก่อนอยู่ดมใส ล่ะพอเท้าเพิ่นไปอยู่เวียงแล้วเพิ่นเอิ้นเฮามาเฝ้าเฮือน
<laughs> เฮาเฮือนให้เพิ่นสองปี
แม่นเฝ้าเฮือนเพิ่นสองปี
อยู่เฮือนเพิ่นสองปีแล้วก็เลยนั่นก็มาอยู่เฮือนเฮา
เฮาอยู่เฮือนของเพิ่นสองปีแล้วมันก็มาอยู่พี่
นั่นแหละ แม่นแหละ
จักปีอยู่พี่ สาม
โอ้ อยู่พี่ก็เฮาลงมาแต่อุดมไซก็ได้เจ็ดปีปีนี้แหละสี่ปีห้าปีแล้วก็อยู่เฮือนนี่
ห้าปี ฉันลูกก็มาตอนลูก
ประมาณสี่ปีอยู่อยู่เฮือนหลังนั้นก็ประมาณสามปี
สี่ปี สามปีคุณ อันนี้ดิ จักปี
สี่ปี
สี่ปีเจ็ดปี
อืม
เจ็ดปี ลูกมาตอนลูกน้อยน้อย
อ้าวตอนนั้นก็หกปีลูกก็ได้ ผมแม่นแล้ว
ตอนนี้ลูกยังสิบอยู่ได้ยังพอสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ยังบ่ลูกเกิดสองพันสิบเอ็ด ฮอดเดือนสิบผมคอยสิบเอ็ด
อ้าวก็ยังจากเดือนยังสามเดือนนึง
แม่น
ก็ว่าสิบเอ็ดก็ได้
ว้าวว่าบ่ได้เทื่อ พอบ่ซันจังไดกะสิบเอ็ดปีละยังบ่ได้เฮ็ดวันเกิดซ้ำจุ
เนาะวันเกิดก็เฮ็ดฮอดมื้อก็เฮ็ดมันก็อีกสามเดือนหนึ่งบ่ได้โดน
อีกสามเดือน
<laughs>
วันเกิดน้องด้า
สรุปว่าให้เพิ่นเบิ่งอันใดแด่นี่มื้อนี้
ให้เบิ่งทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็มาเว้าน้องดี น้อง
น้องด้าขึ้นผจญภัยอยู่เทิง อยู่เทิงหลังคาเรือน <laughs> ว่าจะขึ้นมานำพ่อประมาณจักเมตรลูกว่านี่
นี่ทุกคนน้องด้าขึ้นมาถึง
ประมาณหก
สูงมาก
หกเมตรแล้วนี่เนาะ
นี่ แอน น่ากลัว <laughs> ถ้าน้องด้าพลาดหรือว่าเงยหลังสิตัวมลงเลย
เอาลงบัดนี้นะมา โอเคแล้วติ
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ก็ฝากทุกคนบ่ข้ามโฆษณาให้น้องดีมน้องดาด้วยนะคะ แล้วคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องดาแต่ต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องดาเฮ็ดคลิปต่อไปแนวที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านี่ธรรมศาสตร์สดๆงดงามมีแต่น้องดาได้กระโดดลงตายคาที่ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า